วันนี้หลังจาก warm up จะมีการ
この前に、2対1から3対2くれたと思うけども、
อันนี้ทุกคนน่าจะใส่สนับแข้งพร้อมแล้วนะครับ
本当にもう試合と同じ質の高いトレーニングをして。
でもこのシュート負けなかったりしたのでならないですね。
พรุ่งนี้เดินทางนะคะพี่
明日移動
ไม่ได้ไปด้วยนะคะพอดีพี่ติดภารกิจนะคะ
しますので、自分がもう仕事あるから一緒に
ก็ อิชิอิเขาบอกว่า
移動しない。
วันที่ 21 สำคัญมาก
21大事の試合
เป็นเกมเยือน
アウェーゲーム。
เกาหลีเอาตัวต่างชาติมาตัวจากสเปอร์ตัวจากอะไรมาหมดเลย
そうですね、韓国のスパーの選手が
แต่พี่เชื่อว่าอุ้มก็ไม่กลัวหรอกแล้วก็
そうなので、
home game เราขายบัตรหมดเกลี้ยงเลยนะคะ
あと本ゲームも今チケット試合見に来ますけども、難しい
ในรอบ 8 ปีรู้ว่าเป็นเกมที่ยากมากเขาอยู่ ranking 22 เราอยู่ 101 แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้
試合は分かりますけども、22 の
ก็พรุ่งนี้ก็โชคดีนะคะไป
ถ่ายรูปรวมหน่อยครับถ่ายรูปหน่อยครับ
ครับนะครับ1 2 3 Like please 3 1 2 3
พรุ่งนี้เดินทางครับผมก็
明日移動、
save flight ทุกคนครับ
もうセーファイ
ก็เราไปเก็บแต้มที่เกาหลีครับผม
もう必ず韓国
ดูด้วยกันครับ
点取りましょう。
พี่เจอะไรอ่ะ
เอา
คุณพี่เจนะ
เจ๊もおしゃべりやら。
1 2 3ไอ้เก่งอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ เจผมขอโทษครับ